หลายคนมักเคยได้ฟังประโยคที่ว่า ขอให้เติบโตมาอย่างไม่แตกสลาย แต่ในบางครั้ง สิ่งรอบตัวกลับเป็นสิ่งที่ทำให้การเติบโตของเราไม่ได้มีเส้นทางที่สวยงามแบบที่ตัวเองวาดฝันเอาไว้ พาตัวคุณในตอนนี้กลับไปเจอบ้านที่อบอุ่นหลังนั้น ในนิทรรศการ Homecoming พาใจกลับบ้าน ที่จะพาหัวใจของคุณกลับไปสู่ที่ที่ปลอดภัยที่สุดภายในตัวของคุณเอง เมื่อพูดถึงคำว่า สุขภาวะ หลายคนอาจนึกถึงโรงพยาบาล ยารักษาโรค หรือการดูแลร่างกายให้แข็งแรง แต่ในโลกปัจจุบัน สุขภาวะไม่ได้หมายถึงเพียงแค่ร่างกายเท่านั้น แต่ยังรวมถึงจิตใจของเราด้วย และนี่คือจุดเริ่มต้นของนิทรรศการ Homecoming พาใจกลับบ้าน ที่เชื่อมโยงแนวคิดเรื่องสุขภาวะจิตกับศิลปะและสังคม ห้องวางสัมภาระ เสมือนว่าเราได้กลับบ้าน วางสิ่งของต่างๆที่หนักอึ้ง ก่อนเดินทางกลับบ้านเหลือไว้เพียงกาย ให้สมองได้พักผ่อนและรู้สึกปลอดโปร่งได้เต็มที่ ห้องยินดีต้อนรับ พื้นที่ต้อนรับทุกคนกลับบ้านอีกครั้ง หลังจากนี้ให้ลองทบทวนความรู้สึกของตัวเอง ลองระบุอารมณ์เหล่านั้นให้ชัดเจน เพื่อตามหามวลอารมณ์เหล่านั้นให้ได้รับรู้ว่ารู้สึกอย่างไร ผ่านแสงที่ลอดผ่านเนื้อกายอย่างช้าๆ ห้องสำรวจ พื้นที่ให้ทุกคนได้ทบทวนความรู้สึกของตัวเอง เมื่อเรารู้ถึงอารมณ์ ความรู้สึกที่ส่งผ่านสมอง หัวใจ ร่างกาย และให้จดลงไปในกระดานผ่านปากกา ก็จะทำให้รับรู้ถึงความรู้สึก และควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น ห้องโอบรับ ที่ให้ทุกคนก้าวอย่างช้าๆ เอื้อมมือเข้าไปหาความรู้สึกในใจ ผ่านห้องนี้ให้ความรู้สึกอบอุ่น เหมือนได้โดนโอบรับจิตใจอย่างแท้จริง ห้องเฝ้าดู ให้ผู้เข้าชมนิทรรศการได้เอนตัวลงนอน ซึมซับบรรยากาศ และหลับตาลง เพื่อทบทวนความคิดที่ไหลผ่านตัวเรา อะไรคือสิ่งที่เหนี่ยวรั้งตัวเราไว้ไม่ยอมปล่อย ห้องนี้จะให้คุณได้ปลดปล่อยทิ้งสิ่งที่เหนี่ยวรั้งเอาไว้ ห้องข้ามผ่าน ชวนเอนตัวลงบนหมอน แล้วฟังเสียงสะท้อนแผ่วเบาที่ดังอยู่รอบตัว เพื่อลองเป็นผู้รับฟังเรื่องราวของคนอื่น และทบทวนเรื่องราวของตัวเองไปพร้อมๆกันถึงปัญหาที่เราทุกคนต้องเผชิญเมื่อเกิดเป็นมนุษย์ และให้ข้ามผ่านไปสู่ปัจจุบันเพื่อสุขภาวะที่ดียิ่งขึ้น สุดท้าย ห้องตกผลึก ให้ทุกคนเขียนหนึ่งคำลงบนหินที่เปิดเผยให้เห็นถึงเสียงอันหนักแน่นและเป็นจริง ว่าอะไรคือคุณค่าที่คุณรับรู้ในตัวเอง และอะไรที่ช่วยตั้งหลักได้เสมอมา ทั้งหมดนี้จะช่วยให้คุณได้มีเป้าหมายในการใช้ชีวิตที่ดีเพื่อตัวเองและเพื่อคนที่คุณรัก
ค่ะ ก็รู้สึกสงบดีค่ะ แล้วก็ได้เหมือนกับว่า รู้ว่าจิตใจตัวเองคิดอะไรอยู่ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีฐานที่แบบสำรวจจิตใจตัวเองด้วย ก็เลยรู้สึกว่า โอเค เหมือนเราได้ถูกโอบกอดให้ตัวเองรู้สึกว่า อยากใจดีกับตัวเองมากขึ้นค่ะ ส่วนตัวชอบเวิร์กช็อปที่เป็นบ้านบอล คือบ้านบอลเหมือนกับว่าเป็นของเล่นเด็ก อะไรอย่างงี้อะค่ะ มันก็เลยเหมือนกับว่าให้เราเนี่ยกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง แบบว่าเหมือนกับบอกกับเราว่า เออ เราไม่จำเป็นต้องโตตลอดก็ได้นะ เราเป็นเด็กบ้าง
ค่ะ ก็รู้สึกชอบค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าทำให้ตัวเราเนี่ย สงบมากยิ่งขึ้นเพราะข้างในเนี่ยมันค่อนข้างมีจะหลายฐานให้เราได้ทดสอบจิตใจตัวเองค่ะรู้สึกว่าเหมือนพาใจกลับบ้านตามชื่อนิทรรศการเลยค่ะ เอ่อเวิร์กช็อปที่ชอบน่าจะเป็นฐานต้นไม้ค่ะมันจะเป็นเหมือนเป็นเบาะนุ่มๆเหมือนรากต้นไม้ค่ะแล้วก็จะมีเปิดเพลงเสียงนกค่ะเป็นเสียงธรรมชาติให้แบบบำบัดจิตใจค่ะ
เป้าหมายของการสร้างสุขภาวะที่ดีไม่ได้เป็นแค่เป้าหมายของใครคนใดคนหนึ่ง แต่มันคือเป้าหมายของพวกเราทุกคน เพราะสุขภาวะที่ดีคือพื้นฐานของชีวิตที่มีความสุข และเมื่อเราดูแลตัวเองได้ดี เราจะสามารถดูแลคนรอบข้าง และสร้างสังคมที่แข็งแรงไปด้วยกัน ขอบคุณที่ร่วมเดินทางกับเราในวันนี้ ขอให้ทุกคนพาใจกลับบ้านและกลับไปดูแลตัวเองอย่างที่ใจต้องการ